ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต ดูฟรี โหลดเลยครับ
พี่ต่อของเราเปิดโอกาสให้แฟนๆถามคำถามมาได้เออ
ถูกต้องแล้วจะบอกเลยนะว่าคำถามของใครก็ไม่รู้แหละที่จะได้รับคัดเลือกขึ้นมาแต่ที่สำคัญคุณจะได้เห็นโมเมนต์แบบงุยงุยน่ารักน่ารักของต่อธนภพแน่นอนไปดู
วินาทีนี้ต้องพูดถึงละครสนุกจนคนดูไม่อยากจะให้ถึงตอนจบนั่นก็คือใต้หล้าแถมได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆในทุกตอนที่ออกอากาศทำเอานักแสดงปลื้มที่สุดแล้วค่ะโดยเฉพาะหนุ่มต่อธนภพผู้สวมจิตวิญญาณใต้หล้าวันนี้เราก็เลยมีคอมเมนต์บางส่วนบางตอนมาให้หนุ่มต่อนั้นได้อ่านและก็ตอบกลับแฟนๆผ่านรายการมาแบบนี้ค่ะ
จะหาผู้ชายแบบใต้หล้าที่ไหนอ่ะเป็นลูกที่ดีเป็นแฟนที่ดีเป็นน้องที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเจ้านายที่ดีเขาต้องเป็นป๊าป๊าที่ดีมากแน่ๆเลยรักเขารักเราด้วยปะล่ะรักเราด้วยปะล่ะก็ รักเขาเหมือนกันเราก็ฝากเขารักเราด้วยครับสำหรับบทใต้หล้านี้จะเป็นใครไม่ได้จริงๆ จะเป็นใครไปไม่ได้จริงๆนอกจาก นี้คือเขาเหมาะกับบทนี้มากๆเหมาะแบบไม่มีที่ติมันก็เขินบิดตัวงออยู่ในใจอยู่ จริงๆ ชอบแล้วก็จริงๆจะบอกเขาว่า ดีใจเพราะว่าจริงๆตอนที่เราทำตัวละครตัวนี้มาเราก็รักของเราเนาะเราก็อินไม่แพ้กับเขาเลย ก็ดีใจที่เขาอินไปกับเราฮะ เอ่อฟ้ากับใต้หล้าคือพี่น้องกันที่คนละขั้วมากล่าคือยอมหักไม่ยอมเอ้ยอันนี้ผมอ่านเมื่อคืนไม่ยอมงอไม่แปลกที่พี่น้องคู่นี้จะอยู่หัวกันทั้งจริงพี่น้องคนอินเยอะยิ่งเล่นไม่รักกันเท่าไหร่มันจะยิ่งรักกันผมว่าเคมีใต้หล้ากับฟ้ารุ่งมันพิเศษมันคือเส้นบางๆก่อนจะข้ามไปถึงคนรักอ่ะคือเส้นเนี้ยคือจริงๆแล้วมันเล่นยาก เอ้ยผมเข้าไปตอบเขามาแล้วพี่เจี๊ยบก็เข้าไปตอบ ผมเมาส์กับพี่เจี๊ยบอยู่วันนี้ แล้วมีคนมาบิวพี่เขาต่อด้วยนะว่าคนที่สองอ่ะอย่าลืมให้ชื่ออากาศนะผมมาบอกเขาว่าฮือน่ารักจังเลยครับ นะคะก็เลยบอกว่าดีใจมากจนมือสั่นไม่รู้ว่าไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลยค่ะติดตามคุณต่อทุกเรื่องเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะขออนุญาตชื่นชมแล้วก็พี่เจี๊ยบเขาเข้ามา ตอบอย่างนี้ อีโมจิ รูป ดีใจครับดีใจคนนี้น่ารักมากจริงๆผมว่าทุกคนน่ารักแหละพอเราทำอะไรแบบนี้แล้วตอนแรกอ่ะเราไม่แน่ใจเลยว่ามันมันมันได้ไหมหรือมันถูกทางไหมแล้วพอเราแค่ลองกล้าแล้ววันที่แบบมันถูก support นะพี่เนี่ย มันแค่เป็นผลที่ทำให้เราสามารถไปคุยต่อได้แล้วว่า พี่ครับ เห็นไหมเราทำสิ่งนี้ได้
และถ้าใครอยากจะรู้ว่าบทสรุปของแสงไฟแห่งความหวังที่ใต้หล้าจุดไว้จะแผดเผาเถากุหลาบให้ยอมก้มหัวรับผิดที่พวกเขาก่อได้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสองตอนสุดท้ายละครใต้หล้าสองทุ่มยี่สิบนาทีช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะคุณผู้ชมสองตอนสุดท้ายห้ามลืมเลยนะห้ามพลาดเลยนะคืนนี้ใต้หล้าสองทุ่มยี่สิบนาทีค่ะแล้วถ้าเกิดว่าตอนก่อนหน้านี้คุณอยากจะไปดูเพื่อบิวก่อนเข้าไปดูได้เลยค่ะแอปพลิเคชัน
ครับ ใช่
oneD ค่ะ
ถูกต้องห้ามลืมด้วยประการทั้งปวงนะครับ